สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าหน้าที่การเงินอบต.นครนายกยักยอกเงินหลวงกว่า 6.3 ล้าน เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 64 พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สั่งการพลตำรวจตรีมนตรีเทศขัน ผู้บังคับการกองปราบปราม พันตำรวจเอกบุญลือพดุงทิน ผู้กำกับการ2กองบังคับการปราบปราม พันตำรวจโทปกรณ์เกียรติพงษ์ธนนิกร สารวัตรกองกำกับการ2กองบังคับการปราบปราม นำกำลังจับกุมนายนิมิตขอสงวนนามสกุลอายุ 54 ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดนครนายกที่ 111/2555 ลงวันที่ 22 สิงหาคม 2555 ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโดยทุจริต และหมายจับศาลจังหวัดนครนายกในคดีลักษณะเดียวกันรวม 4 คดี และบริเวณหน้าบ้านพักซอยชมศิลป์ 2 ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับการบุกจับครั้งนี้สืบเนื่องจากนายนิมิตเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอยู่ที่อบต.เขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกได้ก่อเหตุเบียดบังทรัพย์ของหน่วยงานไปจำนวนหลายครั้งอาทิเงินชำระคืนเงินกู้ยืมเงินทุนโครงการในอบต.เขาเพิ่มจำนวน 5 ล้านบาทเงินภาษีอากร1,300,000 บาทเมื่อทางอบต.เขาเพิ่มตรวจสอบพบการทุจริตจึงได้แจ้งความดำเนินคดีต่อมาปรากฏว่าหลังจากที่นายนิมิตได้ขอประกันตัวในชั้นศาลได้หลบหนีออกจากพื้นที่ไปโดยไม่มีใครเห็นอีกเลยกระทั่งเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าผู้ต้องหารายนี้หนีมากบดานในพื้นที่หัวหินจึงนำกำลังจับกุมได้ดังกล่าวจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงนำตัวส่งศาลจังหวัดนครนายกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ